สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดบล็อกเทศกาลเทรัสตัล ex กันครับ มันเป็นบล็อกอีวุยเก้าหางเอ้ยไม่ใช่บล็อกอีวุยเก้าตัว ขอที่เราอยากได้ก็คือ God Pack ครับ ซึ่งตัวนี้เราจะมาเปิดกันเลยบล็อกเทศกาลเทรัสตัล มาดูกันเลย ของด้านใน ใช้มือดีกว่า ใช้นี้ได้อยู่
มาแม่ช่วย ตึ้ง
ปัญหาหลักคือแกะไม่ออกค่ะ ปัญหาอะไรทั้งนั้นปัญหาใหญ่สุดคือแกะไม่ออก อ่ะ มาแกะได้แล้วมาเปิดกันเลย ก็วิธีแกะก็ใช้แกะตรงนี้ แกะตามรอยปะ ได้แล้ว นี่ครับของด้านใน ก็จะเรียงไว้อย่างนี้เลย มาดูกันครับซองที่หนึ่ง มาดูกันเลย อ๋อฉีกเอาดีกว่า อุ้ยพลาสติก มาเร็ว มาดูกัน มาซองต่อไป เฮ้ย โดราเมชิยะครับ โมเมนต์ โคไลดอน มิไดดอนไฮเปอร์บอล อันนี้ไฮเปอร์บอลไหมไม่ไฮเปอร์บอล กระป๋องน้ำ ยูเกเลอร์ โอ้นี่แบบสวีทเล่นแล้วก็กาเซีย ชัดเป็ดแก้ว ชุบมาดูกัน god pack god pack ไฮเปอร์บอล ลอนฟูดิน เหล็ก หมีครับ ทูริลิวเดจิกิกัส เอฟี่แล้วก็ออกเป็นบูสเตอร์ เอเนจีครับ
หืม เห็นอะไรแวบๆอุ้ยเอ็ดเป็ก
ไม่ใช่โซลัว โยโนสโก บูสเตอร์ เอสเปกโอเค เพิ่มทะลวง อู้ได้แล้วซูโบมิ
แล้วสิว่ามีได้คำมาซื้อได้
มิโนคาลอส บอลลบหนี มีสิทธิ์เลยนะ เฮ้ยอะไร อีวุย พลัมพัฟ เห็ดคุ้มข้าง มะ
หืม
คูณสองย่า จันกับลน
ล้น อืม
โอ หางตะเบง ถ้ำคริสตัลแล้วก็ออกเป็นฟูทู ถ้าเดานะคิดว่ายังเหลือ god pack อยู่
อืมเฮ้ยอันนี้เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อูอาชิ ดิวรันดอน
อ๋อเป็น
อีหวี อ๋อได้ไฮเปอร์บอลครับ
บอลบอล
เช็คแมชชีน โอกระป้อง โดรันจิ โมจิอันทู บีทีโอแล้วก็โอลิมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร จะหลุดเลทหรือเปล่า
ฉลาม เกอินุ อ๋อ อินุ เมโลโก ผ้าคลุมฮีโร่แล้วก็นักถอดรหัสครับ
หืม อ่ะแกะตัดเลือด
หืม
หืม
เมทีชิกาโลโค จีแลน โอกาโม อ๋ออีวุย
อีบุย
นี่คือธรรมดา
มีแทง อีลูกา เทคแมชชีน ช้างแล้วก็นี่ คาโบ ฮิมบาส ฟูจบู ซาฟโก ปาซูชิ ปิโลตอมความจริงใจของเบลแล้วก็อุกามอส god pack god pack
ไม่ ธรรมดา
มาวารุ ชุ กิวกาดโมโทกจิ อุ้ย
บอลธรรมดาแต่ซอบอล
ไม่
มาสเตอร์บอก
ไฮเปอร์บอล
อุ้ยยังเฟีย
เฮ้ยเอฟี่
มาเอฟี่
เอฟฟี่อะไรอะ SR
ธรรมดา
SR
ธรรมดา
RR เหรออ๋อ
ยูเกเลอร์พวกพ้อง
ขนมปัง
บุฟฟิน ฮะ
ฮ่าเป็นไงคะ
ก็ถือว่าใช้ได้
เกลือ
เกลือ
ไม่คำลนเลยนะ
ในจันคำหล่น
แต่ก็ถือว่าได้อยู่
โอเค
ดูสิเอฟฟี่ทำอะไรได้
ได้อะไรมั่งโอ้
ขอดูหน่อยสิทำอะไรได้ เลือกการ์ดหนึ่งใบจากบนมือฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ดูหน้าการ์ดทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด ถอดการ์ดวิวัฒนาการออกจากด้านบนของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่วิวัฒนาการแล้วทุกตัวแต่ละตัวหนึ่งใบแล้วทำให้วิวัฒนาการย้อนกลับ การ์ดที่ถอดออกมาใส่กลับไปได้สำรับฝ่ายตรงข้ามแล้วสับ อ๋อก็คือถ้าเจอดอนเราย้อนเขากลับหมดเลย <laughs> ความน่ากลัวของมันคือตรงนี้แหละ แล้วก็เอฟฟี่แล้วก็กด unfair ใส่ แล้วก็ทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆ มาเอางี้ดีกว่า วันนี้ก็ถือว่าเปิดการ์ด เกลืออยู่ <laughs> แต่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ที่ช่องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย